สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกหนึ่งช่วงนะคะ กับสาระน่ารู้ใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการศึกษา ที่จะนำมาฝากท่านผู้ฟังกันนะคะ และช่วงนี้นะคะเรามาเริ่มต้นที่สาระน่ารู้ เกี่ยวกับแนวโน้มของเทคโนโลยีทางการศึกษาของประเทศไทยกันเลยนะคะ การนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในประเทศไทย จะมีทิศทางในการใช้ในลักษณะต่างๆดังนี้นะคะ หนึ่ง มีแนวโน้มในการนำเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในลักษณะต่อไปนี้ มีการใช้สื่อการสอนเป็นรายบุคคลมากขึ้น เช่นนะคะ การใช้คอมพิวเตอร์ นอกจากนี้ยังใช้ระบบการศึกษาทางไกลมากขึ้น ในระดับที่สูงกว่าประถมศึกษา สอง นะคะ การใช้สื่อการศึกษาที่ผลิตขึ้นจากท้องถิ่นอย่างเหมาะสม จะมีบทบาทสำคัญสำคัญทั้งนี้ เพราะงบประมาณมีจำนวนจำกัดนะคะ โดยเฉพาะประเทศที่ยากจน สาม นะคะ การจัดองค์กรและการบริหารงานที่ออกมาในรูปแบบเป็นกลุ่มซะส่วนใหญ่นะคะ เพื่อการประหยัดงบประมาณ ใช้งบประมาณให้คุ้มค่าที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ สี่ นะคะ การวางหน้าที่ของสายงานโดยเฉพาะประเทศไทย จะมีรูปแบบที่คล้ายๆกัน แต่ขนาดเล็กใหญ่ตามความเหมาะสมของงานแต่ละแห่งนะคะ ห้า นะคะ การวิจัยทางด้านเทคโนโลยีทางการศึกษา และการหานวัตกรรมทางการศึกษาที่นำมาใช้ในชีวิตจริงมากขึ้นนะคะ หก แหล่งทรัพยากรการเรียน โดยเฉพาะบุคลากรในชุมชน เริ่มให้ความสนใจและให้ความร่วมมือกับฝ่ายการศึกษามากขึ้น เจ็ด นะคะ ปัจจุบันรัฐบาลไทยให้ความสำคัญต่อการศึกษา โดยเน้นการใช้สื่อการสอนและเทคโนโลยีเข้าช่วยแก้ปัญหา ทั้งนี้เราได้กำหนดให้เทคโนโลยีทางการศึกษาเป็นหมวดหนึ่งในเก้าหมวดมาตราของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ฉบับปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเน้นว่า ข้อหนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนในการผลิตและพัฒนาเทคโนโลยีการศึกษาทุกรูปแบบ ข้อสอง พัฒนาบุคลากรในด้านความรู้ ทักษะ การใช้เทคโนโลยีอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ ข้อสาม พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ และทักษะในการนำเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา และหาความรู้ด้วยตนเองได้ตลอดชีวิต ข้อ สี่ ส่งเสริมงานวิจัยและพัฒนา ตลอดจนการติดตามการประเมินผล การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ว่าคุ้มค่า และมีความเหมาะสมกับกระบวนการเรียนรู้ของคนไทย ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับสาระน่ารู้ที่เกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับทางเทคโนโลยีทางการศึกษา ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในครั้งนี้นะคะ ก็จะทำให้ท่านผู้ฟังได้รับความรู้ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในช่วงหน้า จะมีสาระดีๆที่เราจะนำมาฝากท่านผู้ฟังในครั้งต่อไปนะคะ